Dino.
You know what shit boy
Hold on, say you going crazy.
Go crazy like four P P D you know like ah อยู่ในเมืองใหญ่ Ride round on the time นี่มันทางกูใครจะว่าไงก็ตาม Smoke ของดีพ่นควันและก็จาม โฟร์ พี พี ดี โพกผ้ายามวิกาล I told ma G money ที่ต้องการ Pull up ไม่รีรอ She told me ว่ายังไม่ดีพอ ความเจ็บปวดนี้โดนเต็มเต็ม In the pain กูเลย say my song โฟร์ พี พี ดี you know I'm a jackin เด็กตะโกนว่ากูน่ะคือแพะ Smoke that opp นะหีมึงมัน lackin รออยู่นี่แล้วมึง pull up now I bet ชีวิตกูลงไปเป็นบาคาร่า I take two pill ทำกูแทบจะบ้า We smoke that gas We smoke that pack We smoke that gang ตอนมึงโดนกูลา แชร์โลมาเลยกูจะ pull up now ตอนกูแชร์โลไปมึงจะ pull up เปล่ามึงไม่ได้อยู่ใน hood ตอนกูนอนอยู่ในคุกเพื่อนกูเองก็ยัง move ทำให้ใจกู down Yeah กูยัง hustle อยู่กับดีบีแดก lean อยู่ใน cabin ได้มาสองจีส่งตรงมาจาก cabin นายใครบอกว่าพวกมึงนะของจริงไอ้ทอมมาจีว่าไอ้นี่แม่ง capping Smoke that opp นายใครต้องการกูก็ช็อตแชร์ลงมาเลยกูจะ pull up บอกมึงแชร์ลงมาเลยกูจะ pull up บอกมึงอ๋ออยู่ในเมืองใหญ่ Ride round on the time นี่มันทางกูใครจะว่าไงก็ตาม Smoke ของดีพ่นควันและก็จาม โฟร์ พี พี ดี โพกผ้ายามวิกาล I told ma G money ที่ต้องการ Pull up ไม่รีรอ She told me ว่ายังไม่ดีพอ ความเจ็บปวดนี้โดนเต็มเต็ม In the pain กูเลย say my song โฟร์ พี พี ดี you know I'm a jackin เด็กตะโกนว่ากูน่ะคือแพะ Smoke that opp นะหีมึงมัน lackin รออยู่นี่แล้วมึง pull up now
ฟังพีพีดียิงกัน on the road เพื่อนมึงตายลงไปฟังใน the god กูใส่ ski mask ตอนกลางคืนยังกับโจรแต่ทำไมกูไม่ move กับเรื่องที่ชี้โกยสัตว์เชิงแม่ง Stay my time กูเมาอยู่แกงแค่วีเดย์กูต้องการตั้งแต่แบงใจวันนั้นคงไม่ได้แรง On the city เป็นพระประแดงมันจะมาในปีนี้ ทุกวินาทีพวกกูมา no limit เพราะชีวิตจริงมันก็ยากกว่าที่คิดเคยสนิทกูไม่สนแต่ใจคนมัน too deep
Pull up ไม่รีรอ She told me ว่ายังไม่ดีพอ ความเจ็บปวดนี้โดนเต็มเต็ม In the pain กูเลย say my song โฟร์ พี พี ดี you know I'm a jackin เด็กตะโกนว่ากูน่ะคือแพะ Smoke that opp นะหีมึงมัน lackin รออยู่นี่แล้วมึง pull up now